อืม อันนี้ใช้เมมเต็มเต็มที่เลยไหมฮะสองห้าหกเลยใช่ป่ะพี่
ครับด้านนี้อีกทีครับ
ได้ครับ
อ่ะ
วันนี้อุตส่าห์แต่งตัวหล่อใส่หมวกมาด้วย
เออใส่หมวกด้วยแต่งตัวหล่อ
ครูคะกล้องนี้นิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเค
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอรอช่องเก้าแป๊บหนึ่ง
โอ้โหวันนี้ภูมิใจมากทำไมกล้องเยอะขนาดนี้นะ
เออตื่นเต้นไหมล่ะเหมือนภาพเดิม
หนังสือจาก สารวัตรนะครับพนักงานสอบสวนของกองปราบให้มาแจ้งความดำเนินคดี กับกลุ่มบุคคลนะครับที่นำพยานหลักฐานสำคัญในคดีหวยสามสิบล้านเนี่ย ไปจากสำนวนซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนั้นจะเป็นใครบ้างนั้นเดี๋ยว หลังจากที่ได้แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วก็จะมาแจ้งให้ทราบครับ
ทำไมถึงได้มาบอกผลตอนนี้นะคือคือคดีเนี้ยมันขึ้นสู่ชั้นศาลไปแล้วมีการตัดสินไปแล้วทำไมวันนี้ถึง มาร้องเรียนแล้วมีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกอะคะ
คือจริงๆแล้วผมร้องเรียนมาตั้งปีหกสองแล้วครับ หลังจากที่เราได้ได้พบหลักฐานนี้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องซึ่งทนายสิทธาเนี่ยได้นำมาซักค้านผม และเป็นหลักฐานสำคัญในคดีหวยสามสิบล้านซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครได้หลักฐานนี้เลยและหลักฐานอยู่ในมือเขาได้อย่างไรนั้นผมก็ถามท่านในศาลเลยนะครับแล้วผมก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับและท่านก็แต่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงและวันนี้ท่านก็เชิญมาให้แจ้งความดำเนินคดีครับ
อืม อืม อืมดดำเนินคดีกับใครบ้างคะครู
บ้างนั่นก็คือกลุ่มบุคคล ที่ นำพยานหลักฐานสำคัญจากสำนวนซึ่งเป็นพยานหลักฐานที่ตรงกันเป๊ะเลยนะครับในสำนวนกับตัวที่อยู่ที่บุคคลภายนอกเนี่ยอยู่ที่หมวดจรูญและก็ทนายสิทธาเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยนะครับซึ่งเป็นพยานหลักฐานอยู่ในสำนวนแน่นอนครับ
อืม อืม แสดงว่ามีการขโมยข้อมูลออกไปเพื่อไปต่อสู้คดีอย่างนี้เหรอคะ
คืออันนี้เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนฝ่ายสืบสวนสอบสืบสวนและสอบสวนได้ดำเนินการต่อไปนะครับแต่หน้าที่ผมเนี่ยผมเจอข้อมูลหลักฐานที่ถูกต้องและเป็นข้อมูลที่แท้จริงว่าพยานหลักฐานในสำนวนกับพยานหลักฐานที่บุคคลหมวดจรูญถือไปกับทนายสิทธาถือไปและหมวดจรูญเซ็นชื่อกำกับทุกหน้าเลยครับ
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมค้นพบ และผมจึงต้องนำพยานหลักฐานเหล่านี้ มาแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
อืม
ครูครับแต่ในเมื่อศาล
เรายังใช้สิทธิ์ตามกฎหมายอยู่ คือเราขออนุญาตฎีกาอยู่ครับ
ค่ะ แสดงว่าการยื่นฎีกาเนี่ยเราจะมีส่วนการนำหลักฐานในวันนี้ข้อมูลตรงนี้ไปเพิ่มในสำนวนด้วยไหมคะ
คืออันนี้เดี๋ยวต้องปรึกษาทางด้านทนายทีครับ
อืมอืมโอเคถามถามอีกค่ะ
ครูปรีชายังมั่นใจว่าก็ของก็ยังเป็นของของเรา
คือของเนี่ยลอตเตอรี่ได้เป็นของผมอย่างแน่นอนครับ ผมมีที่มาที่ไปชัดเจน
อืม อืม
แต่อีกฝั่งหนึ่งแม้กระทั่งแม่ค้าที่ขายยังหาไม่เจอเลยครับ
อืม
ไม่ใช่เขาไม่มีแม่ค้าขายให้นะ แต่เขาไม่มีแม่ค้าเลย ไม่ใช่เขาจำหน้าไม่ได้นะ แต่ไม่มีหน้าแม่ค้าให้จำนะครับ
ครู
เพราะเขาไม่ได้ซื้อ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามตรงๆนะคะคือเหมือนศาลก็ตัดสินมาแล้วแล้วเหมือนครูยังยังดื้อยังยังรั้นอยู่หรือเปล่ากับเรื่องเนี้ยค่ะ
ครับ คือการที่เราศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินมาแล้วนะครับ ผมกับทนายก็ได้เอ่อเอาข้อการตัดสินแล้วก็ไม่เห็นพ้องด้วย ในประเด็นสำคัญเพียงแค่ประเด็นเดียว คือประเด็นที่เรามาฟ้องวันนี้แหละครับ
อืม
นั่นคือหลักฐานสำคัญชิ้นนี้แหละ
อืม
ที่อยู่ในมือของบุคคลภายนอก แล้วก็เอาเข้าไปในกระบวนการยุติธรรม
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องขอความยุติธรรมจากพนักงานสอบสวน วันนี้เราก็มาแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
อืม
ตั้งแต่วันที่เขานำเอกสารมายื่น หลักฐานที่เขามายื่น รวมถึง รวมถึงคำเบิกความของพนักงานสอบสวนทุกปาก
อืม
ที่ให้ต่อศาลไว้ว่าเอกสารชุดนี้มันคืออะไรครับ
อืม
ครับ
จนถึงเวลานี้ครูยังย้ำสโลแกนเดิมไหมคะ
ความจริงก็คือความจริงครับ
โอเคค่ะ
แสดงว่ากลุ่มบุคคลที่ครูจะเอาผิดก็ในนั้นก็จะมีทนายสิทธากับหมวดจรูญเหรอครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้ทนายตอบครับ
ครับ ครับ ถามพี่ทนายบ้างครับว่าหลักฐานเนี่ยเอามาในชั้นนี้มันจะมีประโยชน์หรือ
ที่ทางเดิมทีเนี่ยเป็นเรื่องของทางภาคเจ็ดดำเนินการนะครับสำนวนตัวนี้เนี่ยเป็นเดิมทีของภาคเจ็ดดำเนินการ แล้วต่อมาได้มีการร้องเรียนแล้วก็มีการส่งเข้ามาที่กองปราบให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนแล้วก็มาดำเนินการแทนภาคเจ็ดต่อมาเนี่ยในสำนวนการสอบสวนของภาคเจ็ดเอ่อกองปราบเนี่ยได้มีการหลุดรอดไปนำออกไปให้กับบุคคลภายนอกเพื่อไปต่อสู้คดีนะครับซึ่งทางครูก็เห็นว่าไม่ไม่มีความเป็นธรรมในส่วนนี้ก็เลยมาร้องเรียนต่อผบตรตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว ซึ่งณวันนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ทราบข้อเท็จจริงชัดเจนนะครับก็ถึงได้ให้มาให้ครูมายืนยันในการแจ้งความร้องทุกข์กับคณะบุคคลที่ร่วมกันกระทำ
ค่ะแสดงว่าการ
ครับแต่ว่าเอาเป็นว่าตามข้อเท็จจริงณเวลานี้เนี่ยในส่วนของคดีหลักเนี่ยในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้เราก็จะนำเสนอคำคำฎีกาต่อศาลนะครับเพื่อให้ศาลฎีกาพิจารณานะครับ ส่วนในเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นปลีกย่อยก็ไม่ได้ถึงปลีกย่อยหรอกครับก็เป็นสำนวนการสอบสวนที่ทางกองปราบได้นำมาทำเองนะครับได้นำมาทำเองแล้วปรากฏว่าสำนวนการสอบสวนนั้นมันหลุดรอดออกไป นะครับซึ่งก็ต้องมีผู้ต้องต้องรับผิด ครับ
แล้วหลักฐานชิ้นนี้ถ้าเกิดในชั้นศาลเนี่ย
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของศาลครับ ในส่วนจะพิจารณาว่าพยานหลักฐานที่กองปราบเนี่ย กองปราบที่พิจารณามีการไปเบิกความต่อศาลนั้นเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือรับฟังได้หรือไม่ แม้กระทั่งขนาดพนักงานขนาดสำนวนการสอบสวนของตนเองเนี่ยที่ทำขึ้นมานี่นะครับ ยังหลุดรอดไปนะครับ
เรียนถามอะค่ะการหลุดรอดไปแบบนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
ก็แน่นอนอยู่ครับเพราะสำนวนอยู่กับเจ้าหน้าที่ครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
นี้เราจะเอาของเจ้าหน้าที่ด้วย
แน่นอนครับเราเอาทั้งหมด ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นอกจากอยู่ที่พนักงานสอบสวน ฉะนั้นเมื่ออยู่ที่บุคคลภายนอกแล้วเอามาซักค้านของในศาลเนี่ยมันทำให้เราเห็นข้อแตกต่างในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แสดงว่าการที่มีการนำออกไปมันทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาต่อสู้คดีได้
ก็คือเขาก็เหมือนเขารู้ข้อสอบก่อน เหมือนทำข้อสอบแล้วเขารู้ข้อสอบ ใช่ไหม ตัวอย่าง
จะมีการเปิดเผยเอกสารหลักฐานวันนี้บางส่วนให้สื่อไหมคะ
เดี๋ยวปรึกษาทนายก่อนว่า ว่าได้ไหม
อะไรนะฮะ
จะมีการเปิดเผยเอกสารหลักฐานบางส่วนให้กับสื่อไหมคะ
อ๋อเราเปิดเผยก็ได้เท่าที่เท่าที่เปิดเผยได้แต่ว่าหลักฐานที่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงในสำนวนนี่คงไม่ได้ก็คงจะได้แค่หมายเรียกที่มาเมื่อกี้เนี่ยที่ดูเปิดเผยไป นะครับส่วนการสอบสวน ที่ทาง พนักงานสอบสวนชุดใหม่นะฮะของกองปราบเนี่ยที่จะทำขึ้นเนี่ยเราคงให้ไม่ได้นะครับซึ่งก็เป็นความลับของท่านอยู่ดี นะครับเดี๋ยวถ้าเราไปเอามาอีกก็กลายเป็นว่าเราก็ทำความผิดซ้ำกับเหมือนเขาอ่ะเหมือนเขาทำ นะครับซึ่งเราไม่ทำอยู่แล้วนะครับคุณก็เป็น เป็นเป็นเป็นสิทธิเป็นหน้าที่ของท่านเป็นดุลพินิจของท่านนะครับ
หลักฐานที่หายไปมันเป็นเอกสารหรือเป็นภาพ
มันมันมันไม่ใช่เอกสารที่หายไปครับเป็นเอกสารที่อยู่ในสำนวนการสอบสวน นะครับที่ทาง ภาคเจ็ดได้นำส่งมาที่ กองปราบ ดำเนินการ มันก็แล้วถูกนำออกไปครับผมถูกนำไป
มันมีร่องรอยอะไรที่เราเห็นว่าเอกสารตรงนี้สำนวนมันหลุดออกไปก่อนที่จะเข้าชั้นศาล
อ๋อมันมันมันมีการเรามีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วครับอยู่ชั้นศาลชัดเจน ครับ
สู้ดิสู้ไหมสู้ไหม
ภาพนิ่งก่อนเลยภาพนิ่งก่อนเลย
เออเออเดี๋ยว เออโอเคโอเค
สู้สู้สู้ เตะบัตร
ไปวัดอุณหภูมิ
ต้องแลกบัตรก่อน
แลกบัตร
สแกนสแกน
ครับขอบคุณครับ ที่ครูปรีชาไปไหนแล้วติดตามตลอด ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดเลย
เอาละครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีน้องออส
ครูเขาให้มาตึกนี้หรือตึกนู้น ตึกนี้เนาะ
ไปรอข้างในนู้น
ไม่จะขอสัมภาษณ์ก่อนนะเดี๋ยวมันไม่ทันข่าวเที่ยง
เดี๋ยวสิใจเย็น
ขอสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวมันไม่ทันข่าวเที่ยงนิดเดียว ก่อนจะได้ออกมา
ๆอ่าสัมภาษณ์ว่าไงว่าว่ามา
อ่ะไปตรงข้างหน้าไปข้างหน้า
จ้ะ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เป็นนี้ครับ
ครับครับ
สวัสดีครับสารวัตร
ครูไม่ได้มาแถวนี้นานคุ้นเคยไหมคะ เอาข้างหน้านี่วะตรงนี้วะ
เดี๋ยวจบ
ก็ถ้าถ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวว่ากันครูมีเอกสารที่เขาไอ้นี่มาชูให้ดูเฉยๆได้ไหม
เอกสารอยู่ในกระเป๋า
ที่หนังสือแจ้งมาได้ไหมชูให้ดูได้ไหมไม่มี action
อยู่ในโทรศัพท์มี
เอา
แต่ตัวตัวตัวนั้นไม่ได้เอามา
อ๋อเอายังเอายัง
แป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอนักข่าวตรงนู้นนะ
แป๊บนึงค่ะพอมันมีทีมจากข้างหน้ากำลังมา
อืม แป๊บนึงนะครับแบบชูให้ดูว่าเนี่ยกองปราบเรียกมาถึงมาอะไรอย่างเงี้ย ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่
ครับ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอรอช่องเก้าแป๊บนึง
ให้มาแจ้งความดำเนินคดี กับกลุ่มบุคคลนะครับที่นำพยานหลักฐานสำคัญในคดีหวยสามสิบล้านเนี่ย ไปจากสำนวนซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนั้นจะเป็นใครบ้างนั้นเดี๋ยว หลังจากที่ได้แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วก็จะมาแจ้งให้ทราบครับ
ทำไมถึงได้มาบอกผลตอนนี้วะนะคือคือคดีเนี้ยมันขึ้นสู่ชั้นศาลไปแล้วมีการตัดสินไปแล้วทำไมวันนี้ถึง มาร้องเรียนแล้วมีเรื่องราวเกิดขึ้นอยู่คะ
คือจริงๆแล้วผมร้องเรียนมาตั้งปีหกสองนะครับ หลังจากที่เราได้ได้พบหลักฐานนี้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องซึ่งทนายสิทธาเนี่ยได้นำมาซักค้านผม และเป็นหลักฐานสำคัญในคดีหวยสามสิบล้าน ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครได้หลักฐานนี้เลย และหลักฐานอยู่ในมือเขาได้อย่างไรนั้น ผมก็ถามท่านในศาลเลยนะครับ แล้วผมก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
อืม
และท่านก็แต่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง และวันนี้ท่านก็เชิญมาให้แจ้งความดำเนินคดีครับ
อืมดดำเนินคดีกับใครบ้างคะครูคะพอระบุได้ไหมคะ
ดำเนินคดีกับใครบ้าง นั่นก็คือกลุ่มบุคคล ที่ นำพยานหลักฐานสำคัญจากสำนวน ซึ่งเป็นพยานหลักฐานที่ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ในสำนวนกับตัวที่อยู่ที่บุคคลภายนอกเนี่ย อยู่ที่หมวดจรูญและก็ทนายสิทธาเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นพยานหลักฐานอยู่ในสำนวนแน่นอนครับ
แสดงว่ามีการขโม
ที่เราศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินมาแล้วนะครับ ผมกับทนายก็ได้ ออกข้อการตัดสินแล้วก็ไม่เห็นพ้องด้วย ในประเด็นสำคัญเพียงแค่ประเด็นเดียว คือประเด็นที่เรามาฟ้องวันนี้นะครับ
อืม
นั่นคือหลักฐานสำคัญชิ้นนี้แหละ ที่อยู่ในมือของบุคคลภายนอก แล้วก็เอาเข้าไปในกระบวนการยุติธรรม ฉะนั้นเราก็ต้องขอความยุติธรรมจากพนักงานสอบสวน วันนี้เราก็มาแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
วันนี้คุณครูนำเอกสารหลักฐานอะไรมา
วันนี้นำมาเอกสารหลักฐานมาทุกอย่างเลยครับ เต็มกระเป๋าเลยครับ ตั้งแต่วันที่เขานำเอกสารมายื่น หลักฐานที่เขามายื่น รวมถึงรวมถึงคำเบิกความของพนักงานสอบสวนทุกปาก ที่ให้ต่อศาลไว้ว่าเอกสารชุดนี้มันคืออะไรครับ
จนถึงเวลานี้ครูยังย้ำสโลแกนเดิมไหมคะ
ความจริงก็คือความจริงครับ
โอเค
โอเค
แสดง
ขอบคุณ
ทนาย
ว่ากลุ่มบุคคล
ครับ
ทนายความ
ที่ครูจะเอาผิดก็ ในนั้นก็จะมีทนายสิทธากับหมวดจรูญเหรอครับ
เดี๋ยวให้ทนายตอบครับ
ครับ ถามพี่ทนายบ้างครับว่าหลักฐานเนี่ยเอามาในชั้นนี้มันจะมีประโยชน์หรือว่ามีความสำคัญยังไงบ้างไหมครับ
ถอยหลังถอยหลัง
ก็มันเป็นเรื่องของสำนวนการสอบสวน ที่ทางเดิมทีเนี่ยเป็นเรื่องของทางภาคเจ็ดดำเนินการ นะครับสำนวนตัวนี้เนี่ยเป็นเดิมทีของภาคเจ็ดดำเนินการ แล้วต่อมาได้มีการร้องเรียนแล้วก็มีการส่งเข้ามาที่กองปราบ ให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนแล้วก็มาดำเนินการแทนภาคเจ็ด ต่อมาเนี่ยในสำนวนการสอบสวนของภาคเจ็ด กองปราบเนี่ย ได้มีการ หลุดรอดไปนำออกไปให้กับบุคคลภายนอกเพื่อไปต่อ ซึ่งณวันนี้เนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ทราบข้อเท็จจริงชัดเจน นะครับก็ถึงได้ให้มาให้ครูมายืนยันในการแจ้งความร้องทุกข์กับคณะบุคคล ที่ร่วมกันกระทำนะครับ
แสดงว่าการต่อสู้คดีเนี้ยทนายมองว่ามันไม่บริสุทธิ์หรือมันไม่ถูกต้องถูกไหมคะ
ก็ก็ก็นั้นผมไม่ไม่ไม่คิดว่ายังไงหรอกครับแต่ว่าเอาเป็นว่าตามข้อเท็จจริงณเวลานี้เนี่ย ในส่วนของคดีหลักเนี่ยในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้เราก็จะ นำเสนอคำคำฎีกาต่อศาล นะครับเพื่อให้ศาลฎีกาพิจารณา นะครับ ส่วนในเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นปลีกย่อยก็ไม่ได้ถึงปลีกย่อยหรอกครับก็เป็นสำนวนการสอบสวนที่ทางกองปราบได้นำมาทำเองนะครับได้นำมาทำเองแล้วปรากฏว่าสำนวนการสืบสวนนั้นมันหลุดรอดออกไป นะครับซึ่งก็ต้องมีผู้ต้องต้องรับผิด ครับ
แล้วหลักฐานชิ้นนี้ถ้าเกิดในชั้นศาลเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาพิจารณาสามารถเอากลับเข้าไปในในในกระบวนการได้ไหมครับ
ก็จะเป็นเรื่อง <coughs> ก็จะเป็นเรื่องการพิจารณาก็จะเป็นหน้าที่ของศาลครับ ในส่วนจะพิจารณาว่าพยานหลักฐานที่กองปราบเนี่ย กองปราบที่พิจารณามีการไปเบิกความต่อศาลนั้นเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือรับฟังได้หรือไม่ แม้กระทั่งขนาดพนักงานขนาดสำนวนการสอบสวนของตนเองเนี่ยที่ทำขึ้นมานี่นะครับ ยังหลุดรอดไปนะครับ
เรียนถามอะค่ะการหลุดรอดไปแบบนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
ก็แน่นอนอยู่ครับเพราะสำนวนอยู่กับเจ้าหน้าที่ครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
นี้เราจะเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ด้วยไหม
แน่นอนครับเราเอาทั้งหมดครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอกสาร
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครูครับผมนี่หน่อยครับครูครับครูครับตรงนี้ด้วยครับ ครูครับตรงนี้ด้วยครับ
จานจานจานทางนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะพี่ จูไว้ก่อนพี่จูไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดินทางไหน ที่ครูปรีชาไปไหนก็ติดตามตลอด ครูครับข้างหลังนี่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ